สวัสดีครับผมวีอินกับรายการลองปังดังรวยวันนี้ครับพาทุกท่านมาพบกับศิลปินเรียกว่าศิลปินรุ่นใหญ่ แล้วก็ยืนหนึ่งในหัวใจของใครหลายคนในยุค 90 นะครับผมหนึ่งตัวผมเองด้วยเดี๋ยวนี้ไปพบกันเลยครับพี่บิลลี่โอแกนครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ทราบมาว่าพี่ทำอัลบั้มใหม่
ครับ
ชื่อ
มีสองชื่อภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
ครับพี่
ภาษาอังกฤษก็ Billy Old School แล้วก็ภาษาไทยก็คือ
และภาษาไทย
Rock โรงเรียนเก่า งานชุดเนี้ยศิลปินคือ Billy เข้มและอัลบั้มคือ Billy Old School ก็คือมันคือเป็นคอนเซปต์ชัดเจนอยู่แล้วว่า
อ่าฮะ
มันจะพาไปฟังอะไรที่เป็น Old School ใช่
เหมือนย้อนกลับไปความรู้สึกเรากลับไปณตอนจุดหนึ่ง
ถูกต้องกลับไปใน ใช่เป็นตัว Billy เข้ม
แล้วอะไรที่เป็นแบบเป็นเหตุการณ์อะไรหรือแรงจูงใจอะไรที่แบบเฮ้ยทำให้พี่แบบเฮ้ยทำอัลบั้มอีกทีดีกว่า
ก็คนรุ่นผมไม่มีอะไรฟัง
อืม จริงนะพี่ใช่
ใช่ป่ะ จากที่เล่นคอนเสิร์ตมาเนี่ยส่วนใหญ่ศิลปินทุกคนก็จะเล่นเพลงที่ตัวเองเคยเล่นมาตอนหนุ่มๆอ่ะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็คิดว่าแฟนเพลงเขาน่าจะได้ยินอะไรใหม่ๆจากศิลปินของยุคนั้นที่เรายังอยู่
ครับ ครับ
คือเรายังไม่ได้ล้มเลิกการทำเพลงว่าหยุด stop music ของเราอยู่แค่นั้นในยุคของปี
ครับ
2020 ก็มีบิลลี่เข้มกลับมา
อืม
แน่นอนในวัยที่แก่ขึ้นแต่เป็นตัวบิลลี่เข้มอ่ะด้วยเพลงแบบบิลลี่เข้มทั้งม้วน
อืม ผมมีเปิดดูใน YouTube เนี่ยผมเห็นพี่มีปล่อยวีออกไปไม่ทราบเพลงที่ปล่อยไป 4เพลงมีเพลงอะไรบ้างครับพี่
ปล่อยมา4 เพลงละ มีใจสู้ปล่อยมาเป็นเพลงแรก
ครับ
แล้วก็เพลงที่2ก็ขอคนเข้าใจเพลงที่3ก็ย่ำมาเพลงที่4เพิ่งปล่อยเมื่อวานก็คือเพลงจุดหมายของชีวิต
จุดหมาย ผมมีเข้าไปฟังดูนะทางช่องของพี่ช่องอะไรนะพี่บิลลี่
Billy Organ Official
ความแตกต่างของในเนื้อเพลงเนี่ยคือฟังดูแล้วรู้สึกเราเนี่ยเหมือนกลับไปได้นั่งดูพี่ครั้งหนึ่งแต่ผมอยากทราบที่มาอย่างใจสู้ก่อนเลย
ใจสู้ใจสู้คือ rock and roll อ่ะคือให้มันได้ feel ของ rock and roll จริงๆคืออย่างเสียงกีตาร์หรือว่า groove ที่มันพอดี
อ่าฮะ
คือต้องเป็นคนยุค rock and roll ที่ฟังแล้วบอกเฮ้ยใช่ปุ๊บนี่คือจบ
ไม่มีอะไรมา mix มากมาย
ไม่มีก็มันเป็น old school ไง
สบายๆครับ
อยู่ที่ลูกกีตาร์
อ่า
ลูกโซโล่
ครับ
ลีลาของเพลงเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยคือฟังในขณะการฟังสนุกสนุกก็ได้แล้วอย่างเสียงโซโล่นี่เราว่าฟังแล้วมันน่าดิ้นนะ
อ่าฮะ จริงพี่อันนี้ต้องบอกว่าจริง
แบบสายมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบจิโกยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ชีวิตทุกๆวันนี้มันก็มีอะไรดีๆที่เหลืออยู่ อาจจะไม่รู้ไม่ร่ำรวยเหมือนเศรษฐียังดีที่พอจะมีใช้
อีกเพลงหนึ่งไงที่ผมแบบชอบหย่ำมาคือทำไมไม่อยากเข้ามาหรือว่าอย่ามาทำไมต้องเป็นหย่ำมา
ก็เป็นวลีของคนยุคนี้ไงผมจะชอบมีหน่อมแนมไปหน่อยมีอะไรอย่างเงี้ยมีคำถูกว่า
ในชื่อ แต่มันดู อ่า
แต่ว่าเนื้อเพลงมันซีเรียสนะ
ชุดเนี่ยอัลบั้มนี้ทั้งหมดมีกี่เพลงนะพี่
10
พี่ทำเองทั้งหมดทุกเพลงเลยไหม
ทำเองยกเว้นกีตาร์ไม่ได้อัดเบสไม่ได้อัดเพราะว่า
เนื้อเพลงพวกเนี้ย
อ๋อแน่นอนอันนั้นทำเองหมดอยู่แล้วเนื้อเพลงเมโลดี้แล้วก็เรียบเรียง
ครับ
เป็นโปรดิวเซอร์เป็นศิลปิน
ทั้งหมดลงมือเองหมดเลย
ใช่ ใช่แล้วก็ดูแลขั้นตอนการผลิต
ครับ
จนออกมาเป็นแผ่นซีดีสำหรับหมายถึงว่าที่ทำออกมาให้แฟนเพลงเขาได้สะสมกัน
ครับ คือผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยต้องรู้สึกเหมือนผมคือมองปุ๊บเห็นพี่บิลลี่เนี่ยเราได้ไปฟังเพลงชุดนี้นะผมรู้สึกว่ามันใช่มันคือตัวตนของพี่
ก็เก็บไว้ฟังอ่ะก็มันจะเป็นคอนเซปต์ผมก็จะออกอัลบั้มอยู่เรื่อยๆนึกออกป่ะ
จริงๆอ่าฮะ
เพียงแต่ว่างานชุดนี้มันคิดมันใช้เวลา2 ปีเคยมีแฟนเพลงแบบว่าพี่บิลลี่ไม่ออกเพลงใหม่บ้างเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ่ะจริงจริงจริงพี่
แต่ว่าในยุคนั้นที่เขาออกมาเป็นกระแสเดี๋ยวนี้มันเป็นซิงเกิลหมดแต่ว่าอัลบั้มนี่มันคือการแสดงนิทรรศการของผมอะ
พี่รู้สึกถึงความแตกต่างของยุคช่วง 90 ที่แบบเปรี้ยงๆ บ้านเราฟังแนวป๊อปร็อกต่างๆนานากับการทำเพลงยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างไหมพี่
ผมว่ามันก็เป็น global อ่ะคือเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้ทั้งโลกอะคือคนไปจับต้องอิเล็กทรอนิกส์มากมันเหมือนมันง่ายขึ้นเพราะว่ามันเป็นตัดแปะแล้วไง
อ่าฮะ ครับ
ถูกป่ะ
อ่าฮะ
คุณจะหยิบมา1บาร์ก็ได้เอาเสียงไอ้นี่มาอย่างเดียวเอาไอ้นี่มาแค่ hook
อืม
เอา riff กีตาร์มาแค่นี้เดี๋ยวนี้คุณซื้อมันก็มีขาย
อืม
คุณก็ทำเพลงได้แล้วคุณไม่ต้องมีห้องอัดด้วยซ้ำมันไม่ใช่ลูกฝีมือไง
เนี่ยผมกำลังจะบอกว่าอย่างที่ผมฟังมาใช่ใช่
มันต้องลูกฝีมือแบบว่ามันมีมือกีตาร์ที่เขามีฝีมือเล่น
เป็นตัวตนของคนเป็น original จริงๆอ่าฮะที่ไม่ต้องเอาอะไรมาเหมือน
คุณพูดถูกผมต้องการความเป็นคน ไม่ใช่เครื่อง
AI มาจับอะไรวุ่นวายกับเรามากมายอ่าฮะครับ
มันอาจจะเลียนแบบได้อะ มันอาจจะ humanize ได้แต่มันไม่ใช่
ครับ
100% แม้แต่ใน beat ที่เราเล่นเนี่ยถึงว่าจะเป็นมันก็จะมีความเหลื่อมอะไรของมันอยู่นิดนึงหรือความไม่เท่ากันของแต่ละห้องที่วัดได้ด้วยอารมณ์อ่ะ
สิ่งที่พี่บอกมาเนี่ยผมรู้สึกว่าพี่เอาความเป็นธรรมชาติกลับมาสู่อัลบั้มนี้อีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลที่พี่
คุณเอ้ยในโลกเนี้ยสิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดเนี่ย
ครับ
คุณต้องการแค่ความรู้สึก
อื
ทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าคุณทำอะไรคุณเสพได้แค่นั้น
ม ครับ
คุณกินเหล้าพอคุณกินเข้าไปเนี่ยอย่าเพิ่งพูดถึงความเมาความเมาเป็นอีกเรื่องนะแต่คุณต้องการอะไร
ครับ ความรู้สึกที่แบบ
คุณต้องการความรู้สึกหรือว่าแบบเหนื่อยๆมา
แค่นั้นจริงๆนะพี่นะ ครับ
เฮ้ยกูเปิดเบียร์สักแก้วกิน moment ที่แบบ
ชื่นใจ feel มันมาแล้วมันวิ่งปี๊ดปี๊ดป๊าดเลยนะพี่นะ
เบียร์ตัวนั้นแม่งลงไปปุ๊บแม่งคือแบบ เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริง
จริงๆพี่อันนี้จริงๆผมคือ
สิ่งที่คุณซื้อไม่ใช่รสชาติเบียร์ถูกป่ะ
ครับ
มันคือความรู้สึก ไปโอ้ยกูเหนื่อยชิบหายเลยวันนี้กูขอสักแก้ววะเพราะในโลกเนี้ยแล้วคุณก็เอาไปไม่อะไรไปไม่ได้นอกจากความรู้สึก
ครับ พี่ตั้งใจทำอัลบั้มมานี่สื่อให้กับคน
อายุพวกเรา
ผมเป็นวัยรุ่นสมัยหนึ่งที่เคยเรียนอาชีวะแล้วก็มองพี่อยู่บนเวทีแล้วทุกวันนี้ผมได้กลับมาฟังพี่
หรือสมัยก่อนที่บอกว่า เฮ้ยโหพี่บิลลี่แม่งไว้ผมทรงฉลุยไม่หรือว่าผมแม่งเป็นคนแรกๆที่เจาะหูอะไรอย่างเงี้ยนะ
ชุดทรงเครื่องแล้วแบบพี่ขออนุญาตนะที่พี่หวีผมลงมาปกหน้า
ใช่นะผมม้า
ใส่ต้มหู
อันนั้นผมม้า
ผมก็ทำตามพี่เป็น fever นะตอนนั้นนะผมม้าต้มหูใหญ่
ตุ้มหู
เรื่องจริงพี่
นะ
คือสิ่งที่พี่อยากสื่อในอัลบั้มชุดนี้จริงๆคือรักษาความรู้สึกของคนในวัยนั้นให้คงอยู่กลับมาอีกครั้ง
ไม่นานๆคุณกลับไปคุณต่างหากกลับไปอีกครั้งมันไม่กลับมา สมมติไปหยิบตัวบิลลี่เข้ม
ครับ
แต่ถ้าหยิบขึ้นมาดูในวันนี้
ครับ
มันก็จะเป็นเพลงใหม่ที่แบบ
ที่มันยังเป็นความทรงจำและความรู้สึกเก่าๆมันยังหมุนมาอยู่ในอัลบั้มนี้ทั้งหมด
ใช่แต่มันไม่ใช่เป็นของเก่าไง
ครับ
อย่ามามองตาอย่ามามองตาอย่ามามองตาได้ไหม อย่ามากวนใจอย่ามากวนใจอย่ามากวนใจได้เปล่า อย่ามาตอแยอย่ามาตอแยอย่ามาตอแยแต่เช้า อย่ามาคอยเกาอย่ามาคอยเกาอย่ามาคอยเกาคอยแก่ คนกำลังจะเดิน
คือฟังพี่มาเนี่ยเลยเข้าใจแล้วว่าในอัลบั้มพี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันถึงมีสิ่งเหล่านี้ผสมปนเปอยู่ในเพลง10เพลงที่ผมบอกเลยนะฟังได้ทุกเพลงคราวนี้อยากจะให้พี่บอกถึงวิธีของพี่นะ การทำเพลงของพี่สำหรับน้องๆที่อยากจะเข้ามาทำเพลงเข้าอยากมาเป็นศิลปินเหมือนพี่ทีไหนแบบไหนครับ
มันพูดยากนะเพราะมันคนละยุคกันวิธีของผมอาจจะเป็นวิธีที่มันคร่ำครึในสายตาของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นคนละ
อือฮึ
generation
ครับ
นะเครื่องไม้เครื่องมือวิธีการการทำงานอาจจะถือว่าเก่าแต่เรียกว่าเล่าให้ฟังดีกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่เขาก็จะมีวิธีแนวทางของเขา
ครับ ครับ ครับ
อันดับที่แรกเลยเหรอให้นับถือครูบาอาจารย์ก่อนเลยเป็นสิ่งแรก
อ
เป็นืสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะทำอะไรก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำดนตรีหรือเพลงเนี่ยถือว่าเป็นทิปที่ว่าเป็นทิปเพราะว่าไม่ได้หยิบจับธาตุอะไรจากในโลกนี้ขึ้นมาทำ
ม ครับ
สิ่งที่ผมทำจับต้องไม่ได้
ครับ
คุณต้องใช้สุตตะโสตวิญญา สุตตวิญญาก็คือ
จิตในล้วนๆอ่าฮะ
มันใช้การฟัง มันจับอะไรไม่ได้
ครับฟังแล้วก็ประมวลผลอยู่ในสมอง
ใช่ทีนี้ถ้าผมจะทำอย่างนั้นเนี่ยผมต้องขอเหมือนกัน
อืม
ผมต้องขอก่อนขอจะเรียกว่าจากจักรวาล
ก็คือ
ต้องบอกมีวัตถุประสงค์ก่อน
ครับ
พอมีวัตถุประสงค์ก็แจ้งความจำนงยื่นเรื่องไปทางจิตใจก่อน
คือเหมือนกับครูบาอาจารย์อย่างพวกสายดนตรีสายศิลป์อาจจะเป็นพระพิฆเนศเป็นพ่อแก่เป็นครูปู่ฤาษีอันนี้คือ
เขาเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่
มันรวมมาถึงการให้ความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่
คุณต้องถ่อมตัวก่อนคุณต้องยอมรับว่าคุณไม่มีอะไรเลยคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยถ้าปราศจากการช่วยเหลืออย่าลืมครูบาอาจารย์ต้องมีความเคารพ
ครับผม อ่า ครับ ครับผม
ต่อผู้ที่ทำมาก่อน
ครับ
อันดับที่สองก็ตั้งใจ
อืม ความตั้งใจอือฮึ
ตั้งใจแล้วก็คนเขียนเพลงเนี่ยจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็เป็นนักเล่าเรื่องนั่นแหละก่อนที่จะมีละครจะมีคอนเสิร์ตจะมีอะไรในสมัยยุคโบราณนานๆมาเนี่ยเคยดูไหมในหนังแบบว่านักเล่านิทาน
ครับผม ครับ
ที่จะตะเวนเป็นคนพเนจร
อ่า ครับ
เขาอาจจะมีเครื่องดนตรีมีปี่แล้วเขาจะมีนิทานแล้วก็เมื่อเขาไปถึงหมู่บ้านเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ข้าจะมาเล่านิทานคนในหมู่บ้านก็จะรอวันรุ่งขึ้นก็จะเป็นวันเหมือนกับว่าทุกคนก็จะมานั่งรอแล้วก็นักเล่านิทานก็จะเล่าเรื่อง
อืม อ่าฮะ อ๋อครับ อืม
คนคนนั้นก็จะดื่มกินแล้วก็เมื่อเขาพอใจเขาก็จะให้เงินตอบแทนกับ
ให้เงินครับ
นักเล่านิทานแล้ววันรุ่งขึ้นนักเล่านิทานหลังจากกินข้าวเลี้ยงแล้วเสร็จก็จะเดินทางจากไปยังหมู่บ้านอื่น
ครับ อื
นี่คือสิ่งเดียวกันแต่เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย
ครับ
เราต่างเป็นนักเล่าเรื่องด้วยกันทั้งนั้น
ครับ
ไม่ว่าเป็นศิลปินในแขนงไหนนักปั้นนักวาดจิตรกรนักร้องนักดนตรีคนเขียนกวี
เหมือนกันหมดสื่อมาต่างรูปแบบแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองส่วนใหญ่ผมจะเริ่มต้นจากชื่อเพลงอ่ะต้องไปฟังดูนะมาพูดถึงสิ่งที่นั่นมันก็ตั้งใจทำแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นเพลงง่ายๆของศิลปินรุ่นเก่าๆคนหนึ่งที่ยังอยู่แล้วก็ทำเพลงออกมาให้ฟังอาจจะไม่บ่อยนัก
ครับผม ก็คือ นับถือครูบาอาจารย์และตั้งใจและ
แล้วก็ลงมือทำ
ลงมือทำ
แล้วทำให้เสร็จด้วย <laughs> ข้อที่4คือมึงกำหนดทำให้เสร็จด้วยว่าจะเสร็จเมื่อไหร่อย่างผมทำอยู่กับทีมผมก็จะ
ครับ
สรุปว่าเราไม่มีอะไรที่เราติดค้างแล้วใช่ไหม จนทุกคนแบบคิดว่าไม่มีแล้วก็เป็นอัน
ก็คือโอเค
คุยกับทุกคนแล้วก็กลับมาฟังเองว่า
นี่คือหลังจากที่พี่บอกมาทั้งหมด 3-4 ข้อสรุปสุดท้ายที่ผมพูดกับพี่เขาคือตรวจสอบให้ถี่ถ้วนทุกอย่างจบ
ไม่มีอะไรผิดพลาด อย่างผมยังผิดพลาดจนกระบวนสุดท้ายซีดีที่ผมทำอ่ะ
ครับ
ผมว่าผิดพลาดกระบวนสุดท้ายนิดนึงผมยังต้องลบทิ้งหมดเลยอ่ะคือคอนเทนเนอร์คือซองของซีดีอ่ะปรากฏว่ากระดาษมันออกมาบางเกินที่จะเป็นซอง
ครับอันนี้นะครับก็ข้างในมันจะมี
ข้างในเหมือนย้อนยุคเพราะว่าต้องมีเล่ม
เล่มมีเนื้อเพลงที่สำคัญผมชอบอันหลังเนี่ยพี่
เดี๋ยวถ้าผมไม่อยู่ก็ต้องรอก่อน
มันเป็นสิ่งที่พี่พูดถึง ในอัลบั้มนี้ทั้งหมด
แหม12 ปีถึงจะมีจดหมายถึงแฟนเพลงสักฉบับหนึ่ง
เนี่ยคือผมเชื่อว่าถ้าทุกคนเนี่ยได้ซื้อไปเนี่ยแล้วลองอ่านข้อความนี้ทั้งหมดของที่พี่ลี่อธิบายออกมานะบอกออกมานะสื่อออกมาผมว่านี่อันนี้กันหนึ่งที่ผม
ก็
เจ๋งอะ
จดหมายจากศิลปินสักฉบับหนึ่ง
เจ๋งอะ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 อันนี้ผมชอบ
เนี่ยมันโบราณคนสมัยนี้เขาไม่ได้สื่อกันอย่างนี้ไง
เฮ้ยพี่มันผมว่าบางอย่างเนี่ยใช้อ่านด้วยตัวหนังสือแล้วจินตนาการเราผมว่ามันคลาสสิกนะ
ก็ผมพยายามลงให้คนเขาเห็นภาพได้ไงไม่งั้นเขานึกอะไรไม่ออกใช่ไหม
ครับ ครับ
ผมก็ให้แบบอันเนี้ยเวลาทำงานในห้องอัดเห็นไหมก็จะม
เนี่ยมีบอกหมดี
เมโมมีรูปของคนที่มาทำงานเวลาเราอยู่กันอารมณ์เป็นยังไงเขาก็จะนึกออกว่า
ครับ ฮะ เนี่ย
อ๋อ
มีเนื้อเพลงแล้วมีการทำงานมันครบผมว่ามันครบ
ศิลปิน เหมือนคนเหมือนสมัยก่อนอะ
ครับของพี่นี่ตอนนี้มีปล่อยออกมาเป็นเพลงให้ได้รับฟังทาง
มีหมดอะหมดละขึ้นแล้วขึ้นไปตั้ง
ด้านไหนมี ตรงไหนบ้างพี่
ทุกยี่ห้อ
ครับ
ขึ้นตั้งแต่18 กันยามี
แต่เป็น4เพลงก่อน
เปล่าให้ขึ้นเต็มอัลบั้มเลย
เต็มเลย
มี YouTube เนี่ยที่มิวสิกต้องค่อยๆปล่อยทีละเพลง
ฮะ
เพราะบางเพลงก็ยังไม่ได้ถ่าย
ปัจจุบันแผ่นนี้ยังพอจะมีเหลือไหมฮะ
เหลือประมาณ100 กว่าแผ่นน่ะจะหมดแล้ว
อ่ะ 100 กว่าแผ่นนะครับผมติดต่อที่ไหนครับพี่ลี่
เพจ Facebook กับ Billy โอแกน
บิลลี่โอแกนชื่อภาษาไทยพี่
ภาษาอังกฤษ B I L Y อะไรเงี้ยก็เข้าไปดูเอง
ภาษาอังกฤษนะครับ บิลลี่โอแกนภาษาอังกฤษแล้วก็ inbox เข้าไป
ใช่ใช่เดี๋ยวทีมงานก็บอกจองแผ่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวทีมงานเขาตอบมา500-600สิเขาลงค่าส่งแผ่นนั้นมัน 500แต่ค่าส่งมัน 100แถมหน้ากากกันโควิด1อัน
แผ่นเท่าไหร่พี่ รวมค่าส่งแผ่น 500นี่นะครับ หน้ากากนี่ครับ
นี่
คือนอกจากได้ความ
ก็อยากแจกให้เอาไปใช้กันแต่ไม่ซื้อฟังฟรีก็ได้ไปฟังในพวกดิจิตอลอันนี้สำหรับคนที่เขาอยากจะสะสม
ได้ความเพลิดเพลิน คือของพี่เนี่ยลักษณะการปั๊มแผ่นนี่จะแตกต่างคือของพี่ปั๊มแผ่นต่อแผ่นไม่ใช่
เฮ้ยนี่โรงงานซีดีระดับเอเชียเลย
นี่นะครับฟังนะครับไม่ใช่งานแบบที่คุณเข้าใจหรือเห็นในตลาดนะ
ไม่ใช่แผ่นปั๊ม
อันนี้ต้องบอกก่อน
โอ้ยผมไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอก
นี่
อันนี้ทำที่
คือ ครับ
โรงงานซีเดียวกับที่ทำอัลบั้มบิลลี่เข้มอะไรอย่างนี้เลย
โอ้โหเป็นไง
เสียงดีมากผมอยู่มาตั้งแต่สมัยเทปนะ
มีนะเนี่ย ครับ
สมัยที่ยังไม่มีซีดีอ่ะจนกระทั่งเกิดซีดีขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งซีดีก็หมดลงแล้วผมเห็นสัจธรรมตลอดเวลานะแล้วตอนนี้เป็นดิจิตอล
ใช่ใช่ใช่ จริงพี่
โห เนาะ
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับศูนย์เลย
ผมทำออกมาเพราะอะไร
ครับ ครับผม
ถ้าผมอยากจะบอกว่านี่คือสิ่งที่คุณจับต้องได้อย่างเดียวกับงานอัลบั้มชุดนี้
อืม
ถ้าผมปล่อยให้มันอยู่บนดิจิตอลอย่างเดียวแฟนเพลงผมจะจับต้องอะไรไม่ได้เลย
ถูกพี่
แล้วมันจะไม่มีบันทึกซื้อเก็บไว้เหมือนอะไรนะ
ครับ
เหรียญที่ระลึกอะไรเงี้ยแหละไม่มีอะไรมากกว่านั้นหรือกเครื่องเล่นยังหายากเลยซื้อแล้วเก็บเอาไว้เก็บไว้ดูเล่น
อ ม
จากวันนั้นที่มันผ่านมา จนวันนี้ที่เจอผ่านไป หากวันไหนที่ยังมีหวัง ก็ให้ฝันถึงวันต่อไป
มีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้พี่ฝากนิดนึงถึงการชมคอนเสิร์ตปัจจุบันมันจะเป็นน่าจะเป็นปัญหาสังคมแหละพี่ของเด็กวัยรุ่นเด็ก
ทำไมอ่ะ
ที่ยังคงตีกันอยู่อ่ะพี่
ไปห้ามไม่ได้หรอกมันเป็นวัยเดี๋ยวเลิกแล้วก็รักกันรักกันชิบหายเดี๋ยวผมไปเล่นคอนเสิร์ตทุกวันเนี้ยอาชีวะทุกสถาบันเป็นเพื่อนมากินเหล้ากัน
ย้อน อ่ะฮะ อ่ะฮะใช่
โบกธงประมาณ10กว่าสถาบันเขาจัดเลี้ยงรวมกันก็ต้องเอารุ่นบิลลี่อำพลไปเล่น
รวมกัน อ่ะฮะ
บิลลี่อีทวงไฟอะไรเงี้ยไปเล่นเหน่งเซลเหน่งไวน็อตไปเล่นกันมากับเมียกับลูกมีโหใส่เสื้อแจ็คเก็ตมาเลย
จริงๆพี่จริงๆ อ่า
มาถึง เฮ้ยมึงคอ
นี่คือ
แล้วก็กินเหล้าแต่อยู่ต่างสถาบันสมัยหนุ่มตีใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรหรอก
นี่คือภาพที่มันจริงนะพี่เนี่ยภาพนี้ มันควรจะเกิดณปัจจุบัน
อย่าไปยิงเขาด้วยปืนแล้วกันอย่าไปเอาถึงตายครับจริงๆไม่ควรตีกันแต่ถ้าห้ามกันไม่ได้โอ้สมัยก่อนเขาตีกันเหล็กฟุต
อ่าฮะ ครับ
ไอ้ไม้ทีเท่จะตายไม้ด้วย
ครับ ครับ
ไม้ตีหัวหัวแตกติดอายเขาไม่มาเอาชีวิตกันสมัยก่อนนะแล้วก็ตบเข็มหยามกัน
อ่าฮะ ครับ ครับ
ตบเข็มขัด
เสื้อชงเสื้อช็อปนะพี่นะ
อันนี้ มันเท่กว่านะมันเท่กว่านะสมัยผมเรียนน่ะ
ครับผม
ผมชอบโดนนะไม่ใช่ไปตบเขาโดนตบลอตตริง
โอ้โหนั่น
ใช่ป่ะสมัยก่อนเอ้ย
ของมีค่ามีราคา
สวยดีดิ กูขอนะ อย่างเงี้ย
เอาไปเลยนะเอาไปเลย
เราก็แบบกลัวโดนตบไง
โอ้วันนี้นั่งอยู่ที่ร้านของพี่บิลลี่
นี่ร้านผมใช่ร้านผมชื่อ Seattle Bistro and Cafe
ขายอาหารแนว
ผมเป็น snack มากกว่า snack แล้วก็มีเครื่องดื่มนิดหน่อย
อ๋อเครื่องดื่ม
ตอนเย็นก็สังสรรค์ได้นิดหน่อยมีเพลงชิลๆแต่ว่าไม่เสียงดัง
ก็ คือสไตล์ผู้ใหญ่นั่ง
มานั่ง relax
relax เลิกงานพักผ่อน
นั่งพักผ่อน ก่อนเข้าบ้านสัก2 ขวดไม่โดนด่าแน่นอน
สักนิดหน่อยมาดื่มหน่อย
ไม่โดนด่าแน่นอนกิน snack เคยรู้จักร้าน snack สไตล์ญี่ปุ่นไหม
อ๋อ ครับ
อย่างนั้นแหละ
อืม
คือมาถึงปุ๊บมีถั่ว
จานหนึ่ง
หิวข้าวมีเบอร์เกอร์มี
นิดหน่อย
สปาเกตตี้มีผัดกะเพรามี
พี่ลงมือทำเองนะทำครัว
ร้านนี้มีผมคนเดียว
พี่ทำเอง
ผมไม่อยู่ผมปิด
เออ
จะกินต้องจองด้วยผมก็ไม่รับคนเกิน3โต๊ะด้วยเพราะวุ่นทำไม่ทัน
โอ้พี่สุดยอดเลยนะ
เปิดทุกวันยกเว้นว่าถ้าผมถ่ายละครผมก็จะไม่อยู่เพราะนั้น
ก็คือปิดเลย
ปิดสิใครจะทำล่ะ
อืม
นั่งกินกับจิ้งจกอะ
อ่ะ <laughs> ยังไงสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณพี่อีกครั้งหนึ่งที่เปิดโอกาสให้รายการเล็กๆเราได้มาพูดคุยกับอัลบั้มใหม่ของพี่บิลลี่เข้มบิลลี่โอสคูล นะครับผม สำหรับวันนี้ ผมกับพี่บิลลี่ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้าว่าจะพาท่านไปชมไปพบเจอกับแขกรับเชิญท่านใดติดตามใน YouTube ลองปัง Channel หรือเพจรายการลองปังดังรวยทาง Facebook ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ